อุ้มมื้อนี้เฮามีปลาทูกะสั่นเฮาเฮ็ดป่นปลาทูกินแซ่บๆบ่
อิมมื้อนี้เฮาคือบ่เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นฉันอยากแหมแต่แซ่บคือกัน
เอาแต่ว่ามื้อนี้ฉันอยากกินป่นปลาทูแม่อุ้ม
โอ้ยอิมป่นปลาทูจังเฮ็ดมื้อใดก็ได้ดอกมื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก่อน
เอาก็มื้อนี้ฉันอยากกินป่นปลาทูแม่อุ้มเด้อเด้
เอาก็ฉันอยากแม่อิม
อ บาลูนจังเฮ็ดดอกน้ำยาขนมเส้นนะ เด้ออุ้มเด้อฉันอยากกินป่นปลาทูเด้อเด้อเด้อ
อิมเอาจังสีบ่
เอาจังไหน
ถือใจทั้งสองฝ่าย
อิหยัง
ก็คือเฮาเฮ็ดป่นปลาทูแต่ว่ากินกับขนมเส้นอะบ่
ความคิดดีอุ้ม ฉันก็สิได้กินป่นปลาทูคุณก็สิได้กินขนมเส้น
แม่นปะไปเฮ็ด
โอเคปะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มกับสิพากันมาเฮ็ดเมนูป่นปลาทูกินกับขนมเส้นจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็สิตำบักพริกกระเทียมหอมแดงที่เฮากีแล้วเด้อจ้า ตามด้วยเนื้อปลาทูที่เฮาแกะก้างออกแล้วเด้อจ้าตำให้มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยจ้า อิมมุ่นอุ้ยปุ้ยภาษาไทยแปลว่าอิหยัง
แปลว่าหมุนอุ้ยปุ้ย
โอ้ยบ่แม่นอิมแปลว่าแหลกละเอียด
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำต้มปลาแดกจ้า
ใส่ลงไปโจกๆเลยจ้า
คนเล่คนเล่ให้เข้ากันเลยจ้า ปาด เป็นตาแซ่บแฮง
มาอุ้มซิม
เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมเบิ่งเด้อจ้าว่ารสชาติแซ่บไป เป็นไดอิม
แซ่บไปอุ้ม
แซ่บแล้วบ่ต้องปรุงเพิ่มดอกอิม ก็สั่นเฮาไปกินกันเลย ขนมเส้นแซ่บแห้งอิมแซ่บบ่
ป่นปลาแซ่บคักอุ้ม